บรรยากาศในร้าน ชื่อร้านอะไรนะ บ้านระเบียงน้ำ <coughs> ฝนเพิ่งตก นี่ เราหาโต๊ะกัน นี่ อันนี้จะเป็นวิว ริมแล้วแต่ว่าเราไม่ได้จองมาเราก็เลยไม่ได้โต๊ะริมเนาะ แล้วก็จะเป็นแบบวิวนี่ สวยจ้ะ อืม น้ำเจ้าพระยา คุณชายกำลังสั่งอาหาร ร้านก็จะแต่งประมาณนี้จ้ะ อาหารมาแล้วจานที่หนึ่งเราไม่รู้จะกินอะไรเราก็เลยสั่งไปสองอย่างเธอสั่งเพิ่มอีกอีกอย่างหนึ่งสิ
ทับทิมทอดกระเทียม
ทับทิมเหรอหรือกระพง
เอ้ยกระพง
กระพงทอดน้ำปลาเหรอหรือว่าจะเอาอะไรเลือกรสก็เลือกเลย
มีทอดน้ำปลาแต่นึกมะนาวให้
บรรยากาศกำลังดีจ้ะทุกคน จานที่สอง ยำปูนิ่ม นี่ นี่ปลากระพงทอดน้ำปลา
มาเร็วเหมือนกันนะ
กุ้งปูปลาจ้ะหอยเอาหอยด้วยไหมพ่อจะได้ครบกุ้งหอยปูปลา
หอยเชลล์ ตรงนี้แสง
หอยเชลล์ไม่มีนะ
แสงได้กว่า
ร้านบรรยากาศดีจ้ะพนักงานก็น่ารัก นู่นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาจ้ะ ทุกคนคือตอนนี้ฉันได้ย้ายมานั่งโต๊ะริมน้ำด้วย แบบดีวิวดีมากต้องขอบคุณน้องเด็กเสิร์ฟน่ารักมาก
อย่าตกหัว
ไม่ตกหรอก
ตอน
พอดี
อยาก
โอเคขอบคุณนะคะ นี่ย้ายโต๊ะมาจ้ะ ริมน้ำ ดื่มด่ำบรรยากาศ นี่แหละ ทุกคนเดี๋ยว เราจะขออนุญาตไป enjoy ก่อน เออได้อยู่ แล้วยังไงเดี๋ยวเรา หอมอะ ชอบมาก
แต่งแล้วก็ใส่เพิ่มแอป
โอเคจ้ะเราเจอกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ ไปแล้วลาไปก่อนมันมีเรือด้วย สวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าแอบดูคุณสามีฟิล ตากล้อง ชอบริมน้ำจ้ะ ลองมาดูใครสนใจเนาะ อาหาร อาหารก็รสชาติใช้ได้จ้ะ ไอ วิวเรือโป๊ะจ้ะ แม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งนู้นคือที่ไหนอะพ่อ ฝั่งนู้นอะ อะไร
ข้ามไปก็เป็นพวก บางบัวทองมั้ง
บางบัวทอง
บางบัวทองบางใหญ่เขาเรียกอะไรราชพฤกษ์ ถนนราชพฤกษ์เลย
เขาไม่รู้จัก วันนี้เราน่าจะเหนื่อยเพราะว่าเราตื่นกันแต่เช้าเสร็จแล้วเราก็ ไปทั้งวันเลยทุกคน แล้วน่าจะเหนื่อยนะมันเนี่ย นู้นมีคนอยู่ในนั่นด้วยเห็นไหม เขาใช้ชีวิตอยู่ในนั่นนะนะ
เนี่ยเขาเดินเล่นอยู่
เดินเล่นหาปลา
ช้าง
อุ้ยช้างน้อย ถ้าฝนตกเราก็จะนั่งตรงนี้ไม่ได้แต่ฝนไม่ตก เรานั่งได้
หายตกแล้ว
พนักงานดูแลดีมากเลยจะบอก พนักงานดูแลเราดีมาก ชมวิวค่ะ คนเริ่มเยอะแล้วเขามีดนตรีสดด้วย นู่นเขากำลังจะเริ่ม ใช่ ว่าลุงคอมเมนต์อะไร
แบบนี้มีชวนนะเธอ
ฮะ
แบบนี้มีชวนนะ
แบบนี้ไม่ชวนนะ ชวนเราจะมาได้นี้